สวัสดีครับ ผมสายัณต์ ทองสวัสดิ์ครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาดูว่าโกดังเรามีอะไรบ้าง ประมาณตอนนี้ประมาณสี่โมงเช้าแล้วครับ สี่โมงเช้าเฮียบัตรมาบอกเขาไหม
มาแล้วอ่ะ
มาแล้วดิเฮียบัตรได้สั่งรถหินมาอีกครับ ตอนนี้หลังจากที่ตักกี้ทุบให้แล้วกับอาจารย์คนอจับเฮียหมูกกใหม่กกตอกมากมันมีตีแดกเบิดออกหมดแล้วครับก็จะเข้าจะมาถมเพื่อให้รถวิ่งออกไปตรงนี้นะครับ ตอนนี้รถเราจอดตรงนี้อยู่ มันลงไปไม่ได้มันเป็นเริ่ม <laughs>
เอาลงนี่บ่
เอาลงนี่ทุกวันเราก็ฉายหนังครับกลางคืนเราก็ฉายหนังฉายหนังเล่นครับมันมีหยังมันรถพ่วงมาอีกครับ
ที่ที่หันก็บอกมากไอ้บอกมากก็บอก
ฮะ
ก็ดันออกไป
รถไถมาแล้ววะ
มาแล้วก็บอก
มาไถอ่ะตอนนี้รถพ่วงมาแล้วรถพ่วงมาแล้วพี่น้องเดินนะพูดกันสายหลังคือครับบอกเข้าไปเฮียวัดเฮียสมบัติ <laughs> เอาหินมาลงนี่ครับมึงพ่วงพ่อบอมันก็นั่งอยู่ <laughs> นี่ครับจากขนอ เอฟ ซี จากขนอใครที่เป็น เอฟ ซี เฮียบัตรครับไล่รัวครับไล่รัว <laughs> เที่เห็นมองนี่พ่อเลยเที่ยวทางเนี่ยครับก็เอิ้นว่าเที่ยวทางบ่สุดสินอย่าถอยหลังให้คนยำตายก็ให้ตายหน้าพุ่นเขาจึงเอิ้นว่าหานก็ยังว่าก็ยังว่าเราจะถมตรงนี้กองมองนี้ได้ครับกองมองเดียวนะครับมองละ เรามาดูรถพ่วง ว่าเขาจะเลี้ยวยังไง ครับ รถแห่กับ จอดครับ บ่ได้ไปใส่ครับโควิด โควิดเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ รถพ่วง ยี่สิบล้อโอ้ยี่สิบล้อแล้วคันนี้ บิดบ่ล่ะ เขาจะเข้ายังไงครับมันคือแคบแต่นะ แคบแต่นะ
จะเข้าตรงไหนมาแล้ว
เขาจะเขาส่งอะไรครับ ข้างนอกข้างนอกเคยไปขับข้างนอก พอข้างนอกเคยขับรถพ่วงมาก่อน รถสุก <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะ ทำยังไง เขาจะเอาลูกออกก่อนบ่
สงสัย จะบิดง่ายกว่าครับ
เอารถไถก็มาเนี่ยเอาส้นกันส้นกัน เอาไม่ใช่ย้ายๆออกบ่
แมน
ไอ้ไปบอกเขาเนาะบอกคนไหน ย้ายๆก็ได้หรอก หาแต่รถไถ
ย้ายออก
ย้ายๆก็หินทับเป็นบ่ เพชรนะครับ ขับรถไถ ตรงนี้มันกองขยะครับ ขยะข้างนอกเป็นคนสร้างขึ้นมา เจ้าคือมากสร้างขยะ โฟร์แมนก็มีครับโฟร์แมนหมู <laughs> โฟร์แมนหมู เหี้ยหมู ตอนนี้รถพ่วงเขาได้ถอดลูกออกครับ เอาแม่มาที่เอาแม่มาลงก่อนค่อยๆอยู่ไปบนไอ้วัด เอาแม่มาเอาแม่มาลงแล้วก็จะค่อยอยู่ลูกมาลงบ่ ไอ้หมอไอ้วัด
เออ ถามต้องพูดเชี่ยวชาญโน่นโน่นนั่งเชิงเรื่องอยู่นะ คนจะตอบได้ดีกว่าผมนะ
โง่นตบมือพร้อม อ้าวเอียตาครับนี่ครับ เพิ่นตื่นประมาณสี่โมงห้าโมงเช้าครับหลายคนเขาถามว่าพี่ตั๊กทำงาน พี่รักเอาเวลาไหนไปพักผ่อน เขาเป็นคนที่ชอบว่าคนอื่นครับ ไม่ดูตัวเองครับ <laughs> มาแล้วรถพ่วงมาแล้ว ถอยมาแล้ว ก็ละ เบิ่งไทยแม่ฮีหมูนี่สูงเบิ่งไทยแม่ฮีหมู รถไปรถจะสูบรถจะสูบ รถจะสูบ ไปถามมันก็รถรถก็จะสูบข้างนอก ตาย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  ตายตายตาย ไปอีกไปอีกไปอีก อีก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  เอาเขาอยู่ที่ดำ เอามือเอามือไปห้องข้างนอกข้างนอกเอามือมือห้องมือห้อง เอามือห้องมือห้องแล้ว เห็นลงแล้วครับเห็นลงแล้ว อ่า พับเลย นี่ครับ เอียตักครับ เขาทำงาน ตลอดครับเขาทำงานตลอดครับ หลายคนถามเขาว่าทำไม พี่ตั๊กเห็นที่ไหนก็เห็นจะทำงาน พี่ตั๊กเอาเวลาไหนไปพักผ่อนนะครับ เขาตอบได้เลยนะว่า เวลาเพื่อนทำงานครับตั๊กจะไปนอนครับผม <laughs> ขอบคุณทุกคำถากถาง นี่ครับ โฟร์แมนอ่ะอ่ะสั่งมันเด้อเฟรมโฟร์แมนเด้อ
<laughs> เพิ่นพวกแม่เพิ่นนั่งให้หยังบุยนี่อยู่พวกแม่ใหญ่
นี่เรา เออไปถามมึงไปถามมึงตักจักสูบ เราดูวิธีการเข้าปลูกใส่ครับ ธรรมดาข้างนอกครับอะไรนี่ ข้างนอกไปโชว์เนี่ย ตอนนี้เทแม่เรียบร้อยแล้วยังลูกครับ เอาเบิ้งถ่ายครับเบิ้งถ่ายครับ <laughs> เบิ้งถ่ายให้ โอ้ของไว้เพิ่นนี่ ธรรมดาข้างนอกทีเดียวเท่านั้นนี่ มุน
ตำทีเดียวเลยวะ
ดูครับครั้งเดียวครับแม่เอาแม่กับลูกใส่ เวลาใส่ปั๊บมันจะเป็นยังไงครับมาเบิ่งกันปั๊บนั่นล็อกปั๊บเลยโอ้แน่นอนหลายครับนี่ ล็อกเรียบร้อยเลยก็ดีแต่ว่า คนสร้างนี่ก็ไปเบิ่งอันนั้นมาก่อนที่เนี่ยก็นอไปเบิ่งมาให้กันนะ อยากไปปั๊บล็อกปั๊บนะ <laughs> โอ้เขาต้องล้างก่อนครับนี่ ตัวนี้ท่อยังครับนี่ครับ
ไอ้สายกลับไฮดรอลิกครับ
โอ้ตัวนี้กลับบ่ครับ
ตัวนี้ดันครับ
ตัวดันขึ้นหน่อยกว่าครับสายมัน
มัน ผมก็บ่มั่นใจว่ามันสิหน่อยอย่างนี้
<laughs> โอ้ตัวนี้สายกลับ
ครับ
ตัวนี้สายดัน มันอาจจะเป็นตัวนี้เป็นดันเนาะ
ครับ
ตัวนี้ลบยังครับ
ตัวนี้ล่มเบรกครับตัวนี้ก็
ลมเบรก
ตัวนี้ล่มกลับ
โอ้ลมกลับ โอ้ตัวนี้ไฟ โอ้ เปิดลมปั๊บ บางทีพวกไฮดรอลิกเขาบ่ต้องเปิดบ่ครับเปิดแต่ลมบ่ครับ
ครับเปิดตลอดเพราะเขาก็แล้วเขาเปิดตอนนั้นมันทำงาน
โอ้
ไหลอยู่ตลอด
นี่เรียบร้อยครับ เราจะเอาลูก ไปเทหิน หมุนรอไว้เพื่อความปลอดภัย นี่ครับบรรยากาศในโกดังครับเดี๋ยวจะเอาลูกคุณจะเอาลูกหน้าแล้วก็รถไถเจต่อเลย เรามาดูครับว่าเขาจะกลับรถยังไงผมมองมึงผมก็ยังคิดว่าสิกลับแนวไหน แต่กันถ้าเอาแม่ลูกไปทิมกันสิแม่กันสิ ฮักไงคือว่านะครับเนาะแม่นบ่ โอ้ยคันไอ้บัสเฮ็ดนี่รอบเดียวนี่แม่นบ่ไอ้บัส
โอ้ย
รอบเดียวเจ้า ดูครับเพราะว่าเขาไปยังไงครับ
เดี๋ยวเขาจะเอา ออกไปเรื่อย
หมอก็เจออีกแล้ว ไปเมืองไทยไปเมืองไทยตักตักตัก เมืองไทยที่ไหนเมืองไทยพัฒนา คนหลายซื้อมือตาเมาซื้อเขาจะว่าแล้วไม่มีไม่มีน้ำใจเลยเขาจะว่าแล้ว โอ้กลับแนวนี้เนาะ โอ้ โอ้ย คนกับจักรการแนวนี้ ตักตักไปถามเขาเบิ่งรถคันนี้จักสูบ ไปถามมึงตัก คุณบอกพี่ว่าที่เราไปฝุ่นไปฝุ่นบอกคนที่นั่น ไปบอกไปบอกใช่เขาหน่อยพูดพูดพูด โอ้ย
ไปสุดๆเลย
ยันไผ่ลงโต ไอ้หมูไอ้หมูปักตักมาสิยันเจ้าลงโต
เจ้าแล้ววะ
มันบอกเจ้าอีดีเลย นี่ครับ
เอาที่ผม เลยไปเลย ไปเลย
นะครับหมากับบี้โฟร์แมนครับไปอีกไปอีกบอกก็พ่อยังอ่ะ โอ้ย อ่ะควักควักควักเฮียหมูควักเออควักอย่าเบาเออ ควัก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  เอามือตรงที่มือตรงที่มือตรงหินไหมนะ ไกลไกล ไกลว่าอยากได้ว่าไกลวะ
ใจโอ้ยใจผมไม่เนี่ยใจไว้แพ้แล้ว
โอ้ยมึงมาจะเพิ่งฝ่ากีฬามันมัน หินถมไก่ โอ้แล้วมีรถปลดหลอกก่อนโอ้ มันต้องเสียจีล็อกได้เพราะว่ารถเห็นรถหลายคันบาง
ยิงหน่อยอยู่ยิงหน่อยอยู่ ต้องยิงหน่อยอยู่
มันก็จะหล่นพอดีแหละ ถอยถอยมาอีกบ่ป๋า ถอยมาอีกหน่อยหนึ่งไงครับ ครับผม อ่าเทได้ครับแม่ เอาไปเบิ่งบรรยากาศมุมสูงครับ โดนบินแล้วโดนบินแล้วนี่โดนบินแล้ว ดีขึ้นอีกครับดีขึ้นอีกครับโดนครับ อ่า โอ้รถพ่วงแน่นอนหลายครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ชั้นสองของบ้านพักใหม่ รถพ่วงก็เทหินเดียว ไปหนึ่งพ่วงนะครับ เป็นทางลงครับทางจัดใหม่ของโกดังอุบลศิลปศาสตร์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ โอ้ตีโค้งครับตีโค้งออกแล้ว ยี่สิบล้อครับมา แบกน้ำหนัก รถพ่วงก็เดินทางกลับนะครับเพราะใส่ล็อกเรียบร้อยนี่ดูรถพ่วงออกก่อนครับมา มันจะแคบแน่น้อยนึงครับ <laughs> ปกติรถจอดเต็มครับ ไฟแนนซ์ยึดไปแน่ครับพี่ <laughs> ไฟแนนซ์ยึดไปแน่ครับมีครับ สู้ๆกันไปครับ ทุกท่านครับ นี่ครับบรรยากาศหลังโกดังก็เป็น ตรงไหนตรงหน้าครับ เวลาฝนตกแห้งน้ำท่วมครับ จากคลิปที่ผมถ่ายไปครับ ครับ แม่รถไถด้วยอาจารย์เพชรนะครับแม่ โฟร์แมนด้วยพ่อใหญ่แนบ โดนได้นี่บินลงมา บินลงมา ตำรวจรถไถครับ เกต รถพ่วงก็เดินทางกลับบ้านแล้ว เรียบร้อย <laughs> ฮึยางรั่วครับ ตักตักตักผายางเพิ่มไปตัก <laughs> ถอดยางเพิ่มไปตัก ปลาแท่ง
ในบ้านวะ ฮอดบ่ล่ะ
ถอดที่ถอดเอา
ถอดเอา
ย่างไปก็ได้
พุดไปยางพังไงนี่ สมมติไปยางพังไง
ไป
ถอดเอา
โว้ยบัวพ่อบ่ได้ ห้องอีกห้องอีก ไม่หน่อยโพด เนี่ยไม่แล้วมันไง เออ เอาจะห้องอะมันรอลอยครับ
นะ
เอาลง มีต่อเลย เดี๋ยวหาตันๆที่หาตันๆ
เอาสวัสดี
เอาตรงนี้เหรอครับ
เอาตักนี่ <laughs> ตัวนี้เห็น สองหนึ่งพ่วงครับก็คือรถสามล้อครับรถสิบล้อสองคันครับ แจ็คตันบ่จัก แจ็คตันข้างนอกต้องสั่งมึง
ประมาณสามสิบ
สามสิบตันแม่นบ่ล่ะ เอาครับ วันนี้ก็คลิปนี้ก็เจอกันแค่นี้ครับ เจอกันคลิปใหม่ครับก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับที่ช่อง YouTube ผมครับสายัณสาว Channel แล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ สายัณ ทองสวัสดิ์ครับ ไม่มีคลิปไปหมอลำครับช่วงนี้เอาคลิปนี้ซะก่อน <laughs> สวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ